And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I state my case, which I'm certain. I live a life that's full. I travel each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regret, I had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each other course, each careful step along the byway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. The record shows. No, no, no. จำผิดแล้ว
<laughs> ก็สุดยอดแล้วครับ
And I spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I love, I laugh and cry. I had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who knew.
ยาวมากนะ
The record shows I took the blow and did it my way. จบ
เย
โอ้
้
เดี๋ยวนี้มีเอื้อนด้วยนะมีเอื้อน
มีเอื้อน ผมว่ามีน่าจะมีไปเรียนร้องเพลงอ่ะ
มีเอื้อนนะ
ร้องในรถว่าขับคนเดียวไง
เขาแบบว่า นี่
ไม่ใช่แสนดีเขาขอเพลงเนี้ย
FC เขาแซวว่าอาจารย์ร้องเพลง
อันนี้ you like it?
เพราะขึ้นเยอะนะเดี๋ยวนี้
มีหางเสียงมีเอื้อน
โอเค Thank you to me นะ
ขอบคุณมากครับ
โอเค This is for you นะ So embarrassing. <laughs> You did it your way สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เพลงนี้ก็มีความหมายนะ เราก็ทำตามวิธีของเรา บางคนอาจจะไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนก็มีวิถีชีวิตของตัวเองนะที่ทาง I did it my way
เพลงนี้ของนักร้องท่านไหนแล้วครับอาจารย์
แฟรงค์ซินาตรา
อืมครับ
ผมไม่แน่ว่าแต่จริงแล้วเหมือนกับเป็นนักร้องจากฟิลิปปินส์หรือไงที่เป็น ร้องมาก่อน
ความหมายของเนื้อเพลงมันเป็น
ก็คล้ายว่าชีวิตเรามีทางของเรา
ไม่เว
เขาบอก and now the end is near คือ ชีวิตมันใกล้จะจบละ แต่จะเจอม่านฉากสุดท้าย I face the final curtain ก็บอกว่าสิ่งที่ทำมาในชีวิตน่ะ เราทำด้วยวิธีทางของเรา คนจะว่ายังไงบางทีถ้าเรายึดมั่นเราก็ไปของเราแหละ ผมชอบไอ้ คำพูดอันหนึ่งมีบทกลอน ชื่อ Invictus Invictus ที่เป็นบทกลอนบทกวีอ่ะ ถ้าเรารู้จักไอ้เนลสันแมนเดลา
ครับ
เขาเป็นประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็ได้รางวัล Nobel Peace Prize คนก็จะมองว่าเขาเป็นผู้นำที่เก่ง
สวัสดีครับ
แต่ถามว่าเป็นผู้นำช่วงไหนเป็นช่วงนำที่เป็นประธานาธิบดีหรือเปล่าจริงแล้วไม่ใช่ คือเขาเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของ คนผิวดำในแอฟริกาใต้ใช่ไหมเรียนจบ นักกฎหมายอะไรมาแล้วก็ ตอนนั้นโดนจับ และติดคุกไป27 ปี ไปติดอยู่ในเกาะ แล้ว27 ปีเนี่ยเขา ก็ทน แบบทนอยู่ในคุกอ่ะทำงานหนัก สุดท้ายก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ ออกมาก็ มาต่อสู้ต่อได้เป็นประธานาธิบดี นั้นเราก็เลยบอกว่ากีฬาความเป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่อยู่ตอนเป็นประธานาธิบดีหรอก อยู่ตอนที่ ครองอุดมการณ์ยึดมั่นในอุดมการณ์27 ปีในคุก อันนั้นแหละคือช่วงที่เป็น leadership จริงๆ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้นำคือการนำชีวิต ไม่ใช่เรื่องตำแหน่งหัวโขนไง แล้วก็จะมีบทกลอนเนี่ยถ้าที่อ่านประวัติกันนะ ชื่อ Invictus ติดกระเป๋าไว้ เหมือนกับคอยอ่าน เขาบอก I am the master of my fate. I am the captain of my soul. I am the master of fate คือ ฉันเป็นเจ้านายของชะตาชีวิต ฉันเป็นกัปตันของจิตวิญญาณ เพราะชีวิตเราเนี่ยเราเป็นคนกำหนด ก็เหมือนเพลงนี่แหละ I did it my way ตอนนั้นสุดท้ายแล้วมันขึ้นกับตัวเราแหละจะทำยังไง แล้วก็นำชีวิต ก่อนที่จะไปนำคนอื่น นะก่อนที่เราจะไปลีดคนอื่นได้ ไปทำนำองค์กรนำอะไรได้สุดท้ายต้องนำชีวิตตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายนะ
ไม่จริงๆอาจารย์ผมว่าอาจารย์